เอาละครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ร้านอาแปะของเรานะครับผม วันนี้นะครับ หลักๆเลยก็ น่าจะที่เล็งๆไว้อยู่ครับผมคือ เล้าไก่นะครับ ก็จะไปดูว่า เล้าไก่ของเราเนี่ยสามารถเอาไก่เข้ามาเลี้ยงได้แล้วหรือยัง หรือว่าจะเลี้ยงได้กี่ตัวนะครับ แต่ก่อนอื่นผมลืม ไปไล่ลูกค้าออกจากห้องนอนนะครับ ขอไปไล่ลูกค้าจากห้องนอนกัน คุณลูกค้าครับ วันนี้มีแขกสำคัญจะมาเยือนนะครับ ช่วยออกจากห้องด้วยครับ แขกคนสำคัญวันนี้จะมาเป็นใคร ที่แขกคนสำคัญนี่น่าจะ เฉพาะ ขึ้นห้องอย่างเดียวเลยแน่ๆ ไม่ใช่แบบว่า เอ๊ะ แต่รอบที่แล้วก็มีแขกคนสำคัญที่มากินอาหารอย่างเดียว คือกินไม่หยุดเลยตั้งแต่เช้ายันมืด จะเป็นคนนั้นหรือเปล่า แล้วก็ตอนนี้นะครับผมเบียร์ในตัวผมแน่นเต็มเอียดไปหมดเลยนะครับผม ก็เลยอย่างที่คิดไว้นะครับว่าจะ ทำ กล่องใส่เบียร์นะครับผม มันแน่นมากจริงๆ อ่อนอ่อนมา ผมคิดว่าเท่านี้น่าจะเพียงพอแล้วเบียร์สำหรับตอนนี้นะ เพราะว่าถ้าเกิดอยากให้ ขายเบียร์ได้เยอะกว่านี้คงต้องขยายร้าน ให้มันใหญ่กว่านี้ก็จะได้ขายเบียร์ใหญ่เยอะกว่านี้นะฮะ ซี่โครง แต่ก่อนนะ ขอเช็คก่อนนะ อะไรน้อยมั่ง นี่อันนี้ละกัน มันทำแบบทำง่ายเลยครับผม มันใช้แค่วัตถุดิบอย่างเดียวมันก็ทำได้แหละ หวังว่าวันนี้คงจะไม่มีใครหรือเปล่า เอ๊ะต้องรอคนเป่ายิงฉุบก่อน มาแล้วคนเป่ายิงฉุบ อย่าพลาดอีกนะ ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบ สบายสบาย สบายสบาย สบายสบายบอกแล้ว เกือบหนึ่งทองเลยเห็นไหม ก็วันนี้จะไม่สนใจไอ้แขกคนพิเศษนะครับ มันจะมากินยังไงก็เรื่องของมันแหละ ยืนเฝ้ามันเสียเวลามาก วันนี้เล้าไก่เสร็จแล้วนะครับผม เดินเข้าได้ด้วย เอาดิ <laughs> อันนี้อาหารนะครับ น่าเป็นอาหาร เข้าไป เอ้า ไม่เข้าไม่ได้ด้วย เลี้ยง น่าจะเลี้ยงได้4ตัวนะครับ เติมน้ำ โอเค จริงๆแล้วเราก็ควรต้องปิดย้ายได้ไหมอะ ไม่ได้เหรอ หรือว่าต้องให้ลุงแกเป็นคนย้ายวะ เพราะว่าดูพื้นที่แล้วแบบไม่สวยครับพื้นที่ที่ตั้งมันไม่ดี อยากจะแบบขยับอีกหน่อย เพราะว่าหลังมันเหลือ หลังมันโล่งเดี๋ยวเราไปร้านเขาก่อนดีกว่า ซื้อรั้วเลยซื้อรั้วตอนนี้เลยดีกว่า จะได้รู้ว่า กั้นไม่กั้นนะครับมันอยู่ไหนวะเนี่ยตกแต่งเหรอ จำไม่ได้แล้วครับซื้อรั้วที่ไหนเนี่ย อื่นๆ ไม่ใช่ไม่เห็นไม่มี คราฟเองเหรอ ตอนนี้จะใช้ตังแก้ปัญหา ไม่ใช่หมากเหล้าสิเนี่ยแถวนี้แหละ โอตาลาย การเกษตรก็ไม่ใช่นะผมไม่มี มีแต่เนี่ย รั้วเชือกเนี่ย ประตูมีแล้วนี่ประตูสั่งมาแล้วนี่ไง โอ้ตัวเราแน่นมากเลยนะ ขอเอาของไปเก็บก่อน โอ้โหแน่นแน่นจริงๆ แน่นเพราะถังเบียร์เนี่ยแหละครับ อะไร นี่เอาไปขายก่อน ถังเบียร์ถังเบียร์ เราต้องเอาไปบ่มก่อนที่ยังไม่บ่มมีอยู่เนี่ย3ถังเลยนะ อย่าให้เสียเวลา บ่มไปครับผม น่าจะอุ้ยคิดว่าว่างทุกถังแล้วนะ ก็เหลือแค่ถังเดียวเท่านั้นนะครับที่ยังบ่มเหล้าอยู่ งั้นปล่อยไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราเอาอันอื่นมาบ่มต่อ เก็บไป2นะครับแต่ว่าได้ของกลับมาเพียบเลย ฝากหน่อยแล้วกัน ช่องแรกมันยัดไม่ได้แล้วอะมันเต็มอะ ลงขึ้นเยอะเอ้ย มีอีก บวด แถวล่างนี่คือเบียร์บ่มหมดเลยครับเบียร์พร้อมใช้งานนะเบียร์พร้อมขาย เพราะฉะนั้นมันเอาไปยัดไม่ได้ เนี่ยเราก็มาเก็บของใหม่ เดี๋ยวเอาบล็อกหินไปเก็บนะครับอันนี้เก็บไว้ที่ตัวก่อน แต่นี่เดี๋ยวเอาไว้ตกแต่งร้านครับซื้อมาเพื่อตกแต่งร้าน เอ้ยต้องทำรั้วเองใช่ไหมรั้วอยู่ไหนนี่ ขาดแผ่นไม้ขาดตะปูนะครับ ปัญหาของผมตอนนี้เลยคือตะปูนะครับผม ตะปูขาดแคลนสำหรับผมมากๆเที่ยงแล้วนะครับยังไม่ได้ไปดูร้านเลยนะครับผม วันนี้วันอะไรลืมดูวันด้วย น่าจะวันศุกร์ร้านน่าจะเปิด ความเป็นไปได้คือร้านเขาปิดเสาร์อาทิตย์ปกติ โอเคเดี๋ยวเราลงไปดูก่อน ระหว่าง จะบอกว่าระหว่างรอทำรั้วก็ไม่ใช่อ้าวดีได้ไม่เลียวก่อนเลย จะได้ไม่ต้องเสียเวลานะฮะ หวดก่อนเลย จะคุยรู้เรื่องไหมโอเครู้เรื่อง อุ้ย ปกติแล้วคือจะ คุยไม่รู้เรื่องนะครับผมมาถึงก็ลุกใส่อย่างเดียวเลยเฮ้ยไม่ได้ปลูกอะไรเลยเหรอ เอาฮอปขึ้นมาปลูกหน่อยดีกว่า นี่ก็บัลเล่นะครับผม ปลูกไปก่อน ดึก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 ปลูกได้แถวละเท่าไหร่เนี่ย ทำไมเศษมันเป็นเหลือเศษวะเนี่ย เหลือ6ด้วย ฝั่งละ3ได้ไหม1 2 3เกินด้วยอ่ะ นี่อ่ะ3อย่างนี้แล้วกัน โอเค แล้วก็ นี้ปลูกนี่แล้วกัน แถวละ7นะครับ ซึ่งเป็นเลขที่ไม่ balance เลยในแถวละ7โอเคปลูกไปก่อน มันเรียกว่ารกตัวครับแน่นตัวมาก ทำไปก่อนไม่เป็นไร เสร็จแล้วได้ทำรั้วพอดี จะได้กี่อันเลย โอ้โหใช้แผ่นไม้เยอะ ต้องตัดไม้เพิ่ม เดี๋ยวก่อนลงไปดูหมูเห็ดเป็ดไก่ก่อน เราก็ไปปล้นส้มเขาด้วยครับ เดี๋ยวไปคุยกับลุงด้วยว่าลุงย้ายให้หน่อยได้ไหม วางไม่ดีเลย อันนี้ก็ต้องเก็บเศษไม้นะครับผมเพราะว่า เริ่มจะใช้ถ่านหินเยอะเกินนะครับ แต่ปกติมีสต็อกแบบ เกือบ200ตอนนี้ไม่ถึง 70 <laughs> เลยเนี่ย62ลุง ไม่ใช่ลุง ไม่คุยด้วย จะคุยกับลุง ลุงอย่าเพิ่งลุงย้ายแก้ไขใช่ เฮ้ยมีอัปเกรดด้วยมีปรับแต่งด้วยโอ้โหสุดยอด อัปเกรดอ๋อเพิ่มจำนวนนะฮะผมปรับแต่งเป็นยังไงอ๋อเปลี่ยนสี ของเดิมเป็นอย่างนี้ ไม่ค่อยต่างเท่าไหร่เนาะ แต่เปลี่ยนสีฟรีใช่ไหมเปลี่ยนสีฟรีเอานี้ดูสว่าง โอเค แล้วก็อ่ะกลับมา นี่มูฟ ล่นลงมา มันชนเนี่ยมันชนไม่ได้ครับมันต้องล่น โอเคงั้นเราล่นลงมาช่องหนึ่ง เพื่อที่เราจะวางรั้วปิดหลังนะครับ อัปเกรดได้นะครับอัปเกรดก็แค่เพิ่มจำนวนนะครับ ก็ไว้ก่อน เฮ้ยตกใจ อยู่ดีๆก็เวลขึ้น เอ้า ร้านไม่เปิด ดูยังไงว่าร้านเปิดไม่เปิด อ่ะงั้นเดี๋ยวปล้นบ้านเขาก่อนแล้วกัน เอาแครอทไปด้วยได้ไหม มุมนี้ไม่มีอะไรครับมีแต่เศษไม้ ปล้น ผลไม้บ้านเขาก่อนนะครับของฟรีครับผม เก็บไปไม่เป็นไรหรอกเขาไม่ว่าหรอก เขาไม่กินกันไงเขากินจนเบื่อแล้ว ปล้นแกะอุ้มแกะกลับบ้านได้ไหม นี่เอ้ย คือมาปล้นเป็นกิจวัตรประจำวันแล้วนะ มาเด็ดทุกวันเลย คือบางทีก็ไม่ได้มาคุยไม่ได้มาซื้ออะไรทั้งนั้นอะ มาเก็บ บ๊อบหมู่บ๊อบไม่มีอะไรเลยบ๊อบ ไม่มีอะไรขายให้เราเลยอะบ๊อบ อยากได้ไข่ไก่ แล้วก็เนื้อสัตว์อะไรเงี้ยเนื้อสัตว์บ๊อบไม่น่ามีขายนะครับบ๊อบไม่น่าจะไปต่อย หมูไก่เอามาขายแล้วนะ บ๊อบคงมีแต่ไข่ไก่ ไม่ได้มาจากไหนครับมันหัวนั่นแหละ ไอ้เพื่อนมันที่อยู่บนหัวฟักออกมามันก็เอามาขาย เราไปเช็คดูดีกว่าว่ารั้วเราเสร็จหรือยัง ทำรั้วก่อน เดี๋ยววันนี้เปลี่ยนแผนนะครับผมวันนี้จะไป ขุด พวกถ่านหินตอนกลางคืนนะครับ เดี๋ยวผมไปขุดของผมเองเต็มที่ก็ขุดอยู่เนี่ยละแวกบ้านเนี่ยแหละ รอบๆนี้ ทำไปก่อนนะฮะรั้วเพราะเดี๋ยวอาจได้ชุดหนึ่งทำไปเลย อาจจะได้ใช้อีกคิดว่า ก็เลยปลูกไปซะเลยเอ้ยปลูกอะไรล่ะ เห็นต้นไม้แล้วก็มาปลูก ก็เลยทำไปซะเลยนะครับผม จะได้ไม่เสียเวลา มาเอามาเกือบแล้วเกือบกดปิดร้านแล้วเมื่อกี้นิดเดียวอะนิ้วเกือบลั่นแล้ว ลืมเอาบล็อกหินไปเก็บนะครับ มา เรามาวางรั้วไม้กัน ต้องหมุนทุกรอบเลย นี่ทีนี้ไก่เราก็ไม่ออกแล้ว ไก่เราติดพุ่มไม้นะครับผมเดี๋ยวเราปลูกต้นไม้ตรงนี้มามุมหนึ่งโอ้โหบรรยากาศดีๆ เอ้ายังไม่ทัน ยังไม่ได้กดวางเลย แล้วมันเหลือขอบไก่มันจะออกไหมอะไม่ออกเนอะ นี่ หลบวางหลบหน่อยนี่ วางประตูรั้วนะครับผม สวยงามเลย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวต้องเข้าร้านไปเอา อ๋อยังไม่ออกจากโหมด ลืมโทษ แต่ว่าไม่เอาดีกว่า เก็บดีกว่าเอาแนวเดียวเลยดีกว่า โอเค เอาเป็นแนวเดียวนะครับผมดูแล้วน่าจะโอเคกว่า เป็นคอกหมูไปนะครับผมเหลี่ยมๆ คือผมว่าเว้าแล้วมันจะแบบ เฮ้ยบวก300กว่าเลยโอ้โหสุดยอดมากเลยอ่ะ ไอ้ส้มกินน้ำหมดอีกแล้ว เติมน้ำให้ส้มก่อน ต้องทำอาหารเพิ่มนะครับผมเบียร์เป็นไงบ้าง เบียร์หมดไป1ถังมาพร้อมเปลี่ยน แปะพร้อมเปลี่ยนอยู่แล้ว เต็มตัวเลยเนี่ยเบียร์เนี่ย ขายเยอะๆเบียร์ขายเยอะๆกำไรดีมั้งนะ นี่เอาไปบ่มต่อนะฮะผม แล้วก็เนี่ยครับเราจะทำเบียร์หลายๆแบบนะครับผมก็มีหลายๆสีไว้ทำ เวิร์ดนะครับ สร้างไว้ สร้างเฉย ทำออกมาหลายๆสีนะครับผม ที่เห็นผมว่า แป๊บนึงนะ ใส่เพิ่มได้ด้วยเหรอเฮ้ย ลองครับผมขอลองเลย อยากรู้จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราก็ ทำใหม่ได้ไม่เป็นไร อยากรู้ครับผมว่าจะเป็นยังไงก็เลยลองทำดูแล้วกัน นี่ โอ้แต่ว่าของพวกนี้แบบว่ามันก็เสียเวลานะครับผมในการ <laughs> เอ้ยทำอาหารก่อน ชีสนะครับต้องใช้ชีสบรีมาครับผมบรีชีส แล้วก็ใส่บรรดาผักที่มีเยอะๆ ไปก่อน ฟองดูเหลือน้อยนะฮะ ใส่โอ้ไม่อยากใส่เนื้อสัตว์เลยอะ เดี๋ยวก่อนแล้วกันเนาะครับกินมังสวิรัติกันไปก่อนแล้วกันนะตอนนี้ร้านเราอะ ตอนเนื้อสัตว์มีน้อยนะครับผมอันนี้เอาเบียร์ลงไปหมักก่อน จะถังนี้ แล้วถังนี้หมักอยู่โอเค เต็มทั้งแถวนะครับ มา จะทำอะไรต่อลืมเลยอ๋อ เดี๋ยวต้นไม้มาปลูก แล้วเดี๋ยวเราก็มาตัดไม้นะครับผมเพราะว่าตอนนี้ไม้เราขาดแคลน มาเอาต้นไม้มาปลูกเอาต้นอะไรดี ต้นที่เยอะๆแล้วกันต้นเกาลัดนะ หน้าตาเป็นไงก็ไม่รู้ครับจำหน้าไม่ได้ตอน ขุดมาเนี่ยตอนตัดมันมาเนี่ยลืมหน้ามัน มาแล้ว มันใช้อย่างนี้ปลูกเลยใช่ไหม ปลูกเลยใช่ไหม นี่ ปลูกไว้โอ้เข้ามุมไม่ได้ด้วยต้องขยับโอ้โห มันจะแบบโตใหญ่โตโมโหลานขนาดนั้นโอ้โหกลางสวนเลยนะ อันนี้บังอ่ะ ตัดออกก่อน ขวางมุมพอดีเลยนี่ ปกติบ้านที่ถูกหลัก มังกรนะครับผมหลังบ้านจะเป็นภูเขานะครับนี่หน้าเล้าไก่เราเป็นภูเขา ถ่านหินด้วย วันนี้เห็นไหมผมไม่ไปขุด แร่ให้ดูนะครับผมวันนี้ผมมาตัดไม้ให้ดูแทน แวะหน่อยแวะตัดนิดนึง เดี๋ยวกลับเข้าร้านไป ทำอาหารต่อ เดินวนเวียนในร้านนะฮะ เนี่ยผมตัดมาผมจำหน้าไม่ได้เนี่ยอาซาเซียคือต้นไหน อ้าวผมเข้าร้านพอดีเอาไงเอาไงเอาไงอยากได้ไม้กวาดอยากได้ไม้กวาด อยากได้ไม้กวาดปิวเลยตัวปิวออกไปเลย น่าเอาเชิงเทียนมาไว้หลังร้าน <laughs> มืดเทียนหลังร้านเนี่ย ทำเชิงเทียนมาปักเล่นดีไหม เหมือนทรัพยากรเหลือ <laughs> ไม่รู้จะทำอะไรปักเล่นละกันอะไรเงี้ย ไม่ใช่นะแปะ เก็บ น้ำผึ้งเราเก็บช่องนู้นนะครับบล็อกนู้น โอเคไม่มีเพราะฉะนั้นเก็บที่นี่ หรือเปล่าทำไมน้ำผึ้งขึ้นช่องใหม่ นั่นไง แต่ว่าในนี้ต้องมีอะไรหมดไปนะครับ ฮอปก็เอาออกนะครับผมฮอปเราย้ายไปอยู่ช่องนู้นหมดแล้ว โอเคมา เก็บน้ำผึ้งเก็บฮอปนะครับผม รวมให้มันเป็นแบบ ช่องเดียวเต็มๆนะครับมันจะได้แบบว่า ไม่รกไม่กินพื้นที่ไม่ได้ไม่รก ไม่เราเกิดว่ามันแยกช่องกันมันกินพื้นที่ งั้นก็จุดไฟก่อนนะครับผม ก็ใกล้หมดแล้วนะครับผมเหลือแค่3เองนะครับผมใกล้จะจบ <laughs> ใกล้จะจบชีวิตไฟดวงนี้แล้วต้องไปหามาเพิ่ม ก่อนนะไอ้โต๊ะนั้นน่ะอยู่ไหนอะ ลืมเลยว่าจะทำโต๊ะ แล้วโต๊ะอยู่ที่ไหน นี่ทำได้แล้วทำครับ ทำมาช่วยหน่อยก็ เช่นเดิมครับ สองทุ่มครึ่งแล้ววันนี้ก็จากกันแต่เพียงเท่านี้นะครับผมเพราะว่าเอาเวลาดึกๆนี่แหละมาขุดแร่ดีกว่าขุดถ่านหิน จะได้ไม่ต้องดูลูปเดิมๆครับเปลี่ยนลูปมั่งไปดูตัดต้นไม้มั่ง เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูกันดีกว่าว่า เราจะไปซื้อไก่มาเลี้ยงได้หรือยังนะครับ แล้ววันนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับเจอกันนะบ๊ายบายเจอกันพรุ่งนี้ เฮ้ยไก่ง่วง ไก่ป่า ไก่ป่า